เสียงธรรม ยามเช้า วันอังคาร ที่ 7 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2568 เช้านี้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมหทัยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาของการกลับมาเติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิต เป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม ธรรมทั้งหลาย มีจิต เป็นต้น มีจิตเป็นประธาน มีจิต เป็นหัวหน้า มีจิตถึงก่อน ธรรมทั้งหลายปรากฏมีขึ้นมาแต่ก็มีจิตนั้นตั้งต้น มีจิตอยู่ก่อน ก็คือมีจิตอยู่ก่อนสิ่งอื่น เพราะนั้นสิ่งทั้งหลายปรากฏมี ในโลกธาตุนี้ตามจะเป็นภพภูมิ มากมายสักเท่าไหร่ กี่โลกธาตุ นับไม่ถ้วน แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมีจิตตั้งต้น หากว่าไม่มีจิตแล้ว สิ่งทั้งหลายจะมีขึ้นได้อย่างไร การผลิตการก่อเกิดสรรพสิ่ง ก็มีจิตนั่นแหละ ปรากฏขึ้นก่อน การสร้างสิ่งทั้งหลาย ในโลกนี้ก็มีจิตนั่นแหละตั้งต้นก่อน โลกนี้ก็มีจิตตั้งต้นจักรวาลนี้ก็มีจิตตั้งต้น จะมากมายสักเท่าไหร่ก็มีจิตตั้งต้นทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นเราทั้งหลายเมื่อ จะรู้แจ้ง ความจริง ทั้งหมดทั้งสิ้นจงทวนกระแสกลับมาตื่นรู้แจ้งจิตเถิด เมื่อรู้แจ้งจิตได้ก็จะรู้แจ้งธรรมทั้งหมด วันนี้เป็นวันสมมุติทางโลก ก็คือวัน มหาปวารณาออกพรรษา เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ร่วมกันประชุมและก็เปิดโอกาส ให้กับผู้อื่น ได้ เรียกว่ากล่าวตักเตือนชื่อว่าปวารณาก็คือออกปากให้ผู้อื่นได้ตักเตือนได้ ตักเตือนโดยในการอยู่ร่วมกันใน3 เดือน ในช่วงเข้าพรรษา มีเหตุ มีสิ่งที่ ได้เผชิญได้พบได้เจอ ด้วยการได้ยินสุเตนวา ก็คือด้วยการได้ยิน ด้วยการรับรู้ ด้วยการ รับทราบโดยประการต่างๆไม่เหมาะไม่ควรอย่างไร วันนี้ก็จะ เปิดโอกาส ให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ก็คือเป็นวันที่เรียกว่า มีความเสมอภาคกัน ทั้ง เจ้าวาด จนถึง พระลูกวัดที่เป็นพระพรรษาน้อย เรียกว่า เปิดโอกาสให้ ตักเตือนกันเพราะว่า หลังจากนี้ก็จะ มีการโยกย้ายแยกย้ายเดินทาง ไปไหนมาไหนตามเหตุปัจจัยอันสมควร เพราะว่าได้อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสแล้ว ก่อนจะเดินทางแยกย้ายกันก็เปิดโอกาส ให้ ช่วยกันตักเตือนเป็นความ งดงาม ในหมู่สงฆ์ซึ่งเป็น ระเบียบวิธีที่พระพุทธองค์ทรง อนุญาต ประทานโอกาสไว้ ให้กับภิกษุสงฆ์ ที่อยู่จำพรรษาทวนไตรมาสแล้ว ก่อนจะแยกย้ายก็ เปิดโอกาสให้ ทำภาวนาร่วมกัน ก็เป็นความงดงาม คือผู้ที่อยู่โดยมีผู้อื่นช่วยดูแล ช่วยสอดส่อง ช่วย มองช่วย เรียกว่าตรวจสอบ ก็เป็นสิ่งที่งดงามเป็นสิ่งที่ดีงาม มีแต่ความงดงามไม่มีความเสียหาย นี้เป็นสิ่งที่ มีในทางพระพุทธศาสนา ส่วนทางโลกจะเป็นเช่นไร ก็ เอาไปใช้ได้ เจ้านายก็เปิดโอกาสให้ลูกน้อง วิพากษ์วิจารณ์ได้ตามธรรม คือทั้งหมดนี้เป็นไปโดยธรรมไม่ใช่ มีความอคติ ไม่ใช่มีความลำเอียง ด้วยความรักด้วยความชังด้วย โมหะ ก็มีความเป็นธรรมการวิจารณ์หรือเรียกว่าภาษาปัจจุบันก็คือคอมเมนต์ แต่สมัยพุทธกาลเรียกว่าปวารณาออกปากให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตน ว่าเป็นเช่นไรบ้าง เพราะนั้น ในหมู่สงฆ์หรือว่า ในกลุ่มของ พุทธศาสนาซึ่งเป็นสังคม ของพระภิกษุ จึงมีความงดงาม ยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ มีสังคมใด ที่ไม่มีปัญหา ก็ เป็นไป ไม่ได้เลยเพราะคำว่าสังคม ก็คือการเป็นไป ร่วมกัน เป็นการเป็นอยู่ ด้วยกัน ความเป็นอยู่ด้วยกัน โดยเฉพาะ ผู้ที่ยังไม่รู้แจ้งจิต ก็ย่อมมีโอกาส วิปริตแปรปรวนไปตามอำนาจของมายา คือสังขารทั้งหลาย รูปธาตุนามธาตุทั้งสิ้น เรียกว่าไหลหลงไปกับนามธาตุรูปธาตุ ความเป็นไปเช่นนี้ย่อม เป็น ทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดโยล่ำไป ชื่อว่าปัญหาก็ได้ แต่เมื่อ ต้องการที่จะพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดก็แค่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น การตื่นรู้อยู่ภายใน เป็นการพลากออกสลัดออกคลายคืนกับสู่ธรรมธาตุแห่งตนเป็นการพ้น โดยอัตโนมัติ เป็นการ ไม่เป็นไปกับวัฏฏะไม่เป็นไปกับทุกข์เป็นไปกับการเกิดเป็นการพ้น เพราะ ได้กลับคืนสู่ธรรมธาตุแห่งตนธรรมธาตุแห่งตนก็คือต้นธาตุต้นธรรมดังที่กล่าวแล้ว ต้นธาตุต้นธรรมนั้น เป็นธรรมตั้งต้น หรือเป็นธาตุแห่งธรรมทั้งหมด เมื่อจะรู้แจ้งธรรม ซึ่งกล่าวแล้วว่าธรรมทั้งหลาย มีจิตเป็นหัวหน้ามีจิตเป็นประธานมีจิตตั้งต้น มโนบุพพังคมาธัมมา ธรรมทั้งหลาย มีจิตตั้งต้น มีจิตเป็นธรรมธาตุ ธาตุตั้งต้น เมื่อจะรู้แจ้งธรรมทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิตเถิด รู้แจ้งจิตได้ก็จะรู้แจ้งธรรมรู้แจ้งธรรมก็คือรู้แจ้งความจริงทั้งหมด รู้แจ้งความจริงทั้งหมดเท่ากับ มีการเรียกว่า เป็นอยู่โดย ไม่มีความประมาทเป็นอยู่โดยความ รู้ แต่ไม่ยึดอะไร เป็นความอิสระเป็นความสมบูรณ์พร้อมแห่งธรรม ความเป็นจริงเช่นนี้แค่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเถิด ก็จะมีความ รอบรู้ ในธรรมทั้งหมด จะจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย เป็นไป โดยความสวัสดีเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์พ้นวัฏฏะเป็นการพ้นจากการเกิดได้อย่าง ท่องแท้แน่นอนเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็ขออานุภาพแห่งคุณ พระศรีรัตนตรัย อานุภาพแห่งสัจจะแห่งพุทธะทั้งสิ้น ที่รวมเป็นหนึ่ง โดยความเป็นสัจจะพุทธะ ทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเดียวกันณแก่นแก่นธาตุต้นองค์ความรู้ จงแผ่ความจริงที่เป็นจริงอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาด้วยองค์ความรู้ยิ่งยวดออกไปให้ไพศาลด้วยการให้ ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสรรพดวงจิตดวงวิญญาณทั่ว สามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ณมิติใดอนุใด ปรมาณูใดถูกพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใดด้วย ความไม่รู้ใด จงมาลายหายสิ้นไปเถิดจงแจ้งประจักษ์ในธรรมธาตุตน กลับเกินสู่ ความพ้นโดยวิเศษ เรียกว่าวิมุตติ โดยไม่กลับกำเริบ เป็นการพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้อย่างถาวรและจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะมาเถิด มาทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้องอันเป็นสัจจะ แห่งพุทธะหนึ่งเดียวกันทำหน้าที่รื้อสัตว์คนสัตว์ปิดวัฏฏะทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่อนุตอามครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ